สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Chiangmai Niigata Keiko Channel อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเชียงใหม่เคโกะนะคะ จะพาทุกคนไปซื้อผักบนเขานะคะ ก็เลยแวะข้างทางสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็เลยเห็นน้ำเนี่ยนะคะ ที่ไหลมาจากบนเขาโน้นนะคะ ทุกคนเห็นไหมนะคะ ตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นอะค่ะนะคะ แล้วก็น้ำมันก็จะไหลจากใต้ดินมานะคะ ทุกคนแล้วมันก็เย็นใสสะอาดมากนะคะ ทุกคนเขาก็นำไปดื่มกันนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปดื่มสักขวดหนึ่งเนาะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่ที่ สิบองศานะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะ ฝนไม่ตกนะคะ แต่อากาศมันอึมครึมมากค่ะ มันเหมือนมีหมอกอ่ะ ทุกคนเหมือนมีหมอกตอนเช้าๆอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่แหละค่ะ ยังไงอ่ะ ฝนมันไม่ตกนะคะพรุ่งนี้ฝนจะตก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพรุ่งนี้เนี่ยค่ะฝนจะตกนะคะ ทั้งวันเลยนะคะ เมื่อวานเนี่ยฝนก็ตกทั้งวันเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ทีเนี้ยเออ แล้วก็ อีกสองวันข้างหน้านี่ก็จะแดดดีเลยยาวตลอดนะคะ แต่เชียงใหม่เคโกะเนี่ยจะมีแผนเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ให้จะไปถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ว่าจะเป็นจังหวัดไหนเนี่ยนะคะ เราก็มีแผนอยู่แล้วนะคะ ว่าจะไปนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็เลยว่าแวะถ่ายข้างทางเนี่ยเนาะเห็นไหมแสงอาทิตย์ก็จะเห็นเรืองรางนิดๆนะคะทุกคนแล้วก็ ข้างบนก็จะเป็นหิมะอะค่ะ ยังไม่ละลายเลยอะทุกคนนะคะ ที่อำเภออาคาโนชิเนี่ยนะคะ ก็เงียบเหงานะคะ คนไทยไม่มีเลยค่ะ มีแต่เชียงใหม่เคโกะเนี่ยแหละ อยู่คนเดียวก๊กงกก๊กงกคืออะไรทุกคน <laughs> ก๊กงกก็คือโดดเดี่ยวเดียวดายนั่นแหละนะทุกคนนะคะ เออก็ช่างมันเถอะเนาะเราชอบอยู่บรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนอกเราก็อ่าตามอารมณ์ของเราเนาะตามเอ่อ อะไรนะตามนิสัยที่แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะเขาเขาก็อยู่แบบในเมืองสะดวกสบายอย่างเงี้ยแต่การใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมันก็ได้อารมณ์ดีนะคะ ทุกคนบรรยากาศมันก็บริสุทธิ์ดีเนาะทุกคนเนาะนี่นะคะเมื่อกี้นี่เห็นคุณยายนะเขานั่งเก็บผักนะคะ ทุกคนไม่รู้เป็นผักอะไรนะเดี๋ยวจะ ลงไปถ่ายให้ทุกคนดูอุ้ยนี่น้ำมันไหลลงมาอ๋อ ไหลนี่ก็เอามันก็ไหลลงมากลางทุ่งนาเมื่อกี้เนี่ยเห็นยายอ่ะ ยายเขาเก็บผักอะไรก็ไม่รู้ นะคะ ทุกคน เนี่ยเห็นเขาก้มๆเงยๆเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยนะแต่ก็ไม่กล้าถามนะ เออค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะ เดินทางไปบนเขาไปหาซื้อผักเนาะหรือว่าจะเจออะไรที่แปลกๆนะแถบอำเภออาคาโนชิเนี่ยก็จะถ่ายให้ทุกคนดูเนาะ
ค่ะทุกคน
<laughs> <laughs> เราก็อดขำไม่ได้นะคะ ที่เราเห็นเมื่อกี้คุณยายเขาเก็บผักนะคะเขาเป็นเก็บผักเนี่ยไอเนี่ยที่อยู่กลางทุ่งนาเนี่ยทุกคนบ้านเราก็คงจะมีนะเคยเห็นนะคะ ทุกคนเนี่ย นะเอาเราเอาไปจิ้มกับน้ำพุน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะทุกคนแล้วแกก็นั่งอยู่เนี่ยอยู่อ่าใกล้ๆแม่น้ำตกเอ้ยน้ำน้ำที่ไหลเนี่ยนะคะ ทุกคนเนี่ยแกก็นั่งอยู่กลาง กลางทุ่งนาเนี่ยนะคะ ทุกคนเนี่ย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 นะคะ ทุกคนนะ แล้วก็ยายเขาก็นั่ง นั่งอยู่คนเดียวตรงเนี้ยเขาเอาหัวไชเท้าเอาผักอะไรที่ที่แกปลูกตามสวนของแกเนี่ยเอามาขายอ่ะทุกคนแล้วก็ แกไม่ยอมออกกล้องนะทุกคนเราจะบอกให้คนญี่ปุ่นนี่ไม่ใช่ธรรมดานะไม่ใช่ว่าเออเขาจะออกกล้องอะไรได้ง่ายๆแบบคนบ้านเรานะคะทุกคนงั้นเราก็บอกว่าขอถ่ายผักหน่อยนะแล้วเดี๋ยวจะซื้อนะเออตกลงได้ถ่ายแต่ผักนะคุณยายไม่ยอมออกกล้องนะคะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวเราจะซื้อผักไอ้นี้แหละเจ้านี้แหละนะนะเจ้านี้แหละที่แกเก็บอยู่กลางทุ่งนาเมื่อกี้เนี่ยนะเออเนาะอุดหนุนแกสักหน่อยเนาะไหนๆแกก็ให้ถ่ายวิดีโอเรานะคะทุกคนอ่าค่ะทุกคนตกลงเราซื้อผักของเนี่ยที่ยายเขาเก็บตรงกลางทุ่งนามาให้ <laughs> ถุงหนึ่งนี่นะคะเออเนาะถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเขาก็เอาไปใส่น้ำพุ่มน้ำเบ้ว่ากันไปเอาไปลวกก็ว่ากันไปเนาะแต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเขาจะเอาไปกินจิ้มกับน้ำพริกนะคะทุกคนเอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปบนเขาเนาะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรามาถึงที่ร้านผักแล้วนะคะที่บนเขาเนี่ยนะคะทุกคนอ่าเราก็พาทุกคนมาซื้อมาแล้วมาถ่ายทำอยู่หลายครั้งนะคะตรงนั้นก็จะเป็นร้านขายของฝากหรือร้านอาหารอยู่ข้างในนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นต้นซากุระทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนเนี่ยตูมๆแล้วนะคะทุกคนนี่มันกำลังจะบานแล้วนะเออนะคะตอนนี้นะคะ Chiangmai Keiko เนี่ยตอนนี้นะคะไม่สามารถที่จะทำอาหารไทยให้ทุกคนดูได้เนาะเนื่องจากอากาศมันค่อนข้างเย็นแล้วก็วัตถุดิบเราค่อนข้างจะหายากนะคะทุกคนเออแล้วก็รออีกสักหน่อยหนึ่งเนาะอ่าเราจะ ทำอาหารไทยให้ทุกคนดูนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูไอ เนี่ยผักญี่ปุ่นเนี่ยนะคะทุกคน นะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะตอนนี้นะก็จะเป็นพวกเอ่อผักกาดผักกาดแล้วก็ต้นหอมอะไรพวกนี้นะคะทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผักกาดทางเหนือเขาเรียกว่าผักกาดผักกาดอะไรผักกาดจ้อนใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยนะคะ อ่าผักกาดดอก ต้นหอม หน้าหนาวก็จะมีนี่แหละค่ะผักก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะซื้อไปสักหน่อยนะคะเห็นมันงามเหลือเกินเนี่ยนะทุกคนผักกาดจ้อนแค่ร้อยเยนเองนะคะทุกคนไม่แพงนะ นะเอาไปสองอันเลยก็แล้วกันเนาะอืม นะเออไหนไหนไหนก็มาแล้วอืม นี่นะคะ ทุกคนก็ผักมีก็ไม่กี่ชนิดอะ หน้าหนาว นะคะ ก็จะมีเนี่ยแครอทนะคะ ทุกคนนะ ก็ประมาณนี้แหละนะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจออะไรใหม่ๆเราจะถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งเนาะ ตอนนี้เราจะมาซื้อผักเท่านั้นเองนะคะทุกคน
ทุกคนหลังจากที่เราออกจากร้านผักมาแล้วนะคะเราก็มาแวะนี่อีกที่หนึ่งนะคะทุกคนก็จะเป็นแหล่งที่อ่าเรวกังกันนะเขาเรียกก็เรียกที่พักกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกออนเซ็นนะคะทุกคนเอ่อแล้วก็จะมีวัดนะคะ นะคะก็จะมีวัดอยู่กลางเขาเนี่ยนะคะแห่งหนึ่งอยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะที่เชียงใหม่เคโกะพักอยู่อาศัยอยู่เนี่ยนะคะทุกคนก็ ขึ้นมาบนเขานี่ก็ ขับรถก็ประมาณสิบนาทีเองนะคะทุกคนเอ่อ แล้วก็ นี่นะคะส่วนใหญ่ก็เนี่ยจะเป็นแบบ เนี่ยค่ะเรียวกังนะคะ นี่นะคะ ค่ะเขาก็เปิดให้พักแล้วนะคะตอนนี้นะคะ นี่นะคะเราสามารถเข้ามาพักได้นะคะเป็นเรียวกังออนเซ็นนะคะนี่ก็เป็นออนเซ็นนะคะเราแบบราคาถูกอะทุกคนนี่คะเราหยอดเหรียญนะคะเราหยอดเหรียญแล้วเราเข้าไปอาบน้ำได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูเนาะ นี่นะคะทุกคน นะคะ นี่ เราหยอดเหรียญ เอาห้าร้อยเยนโอ้แพงขึ้นนะเมื่อก่อนสามร้อยเยนเองนะคะทุกคนตอนนี้นะ ห้าร้อยเยนแล้วเนี่ย นะคะ ค่ะเราเข้าไปอาบออนเซ็นข้างในนี่ได้เลยนะคะทุกคนนี่นะคะ ก็จะเป็น วัดอยู่ตรงนี้นะคะ วัดอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ค่ะ เราก็คงจะไม่ขึ้นไป ข้างบนแล้วค่ะนะคะเพราะว่าเรา ขี้เกียจเดินขึ้นไป <laughs> นะคะทุกคนเออ นี่นะคะเขาก็ จะมี นี่นะคะ ตั้งแต่หลวงพ่อรุ่นไหนอย่างเงี้ย นะคะทุกคน รูปปั้น นะคะ นี่เราอยู่บนวัดกลางกลางเขาเนี่ย ถ่ายลงไปข้างล่างนี่นะคะทุกคนจะเป็นออนเซ็นทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนเนี่ย ไม่ธรรมดานะที่เชียงใหม่เคโกะพัก ที่อยู่อาศัยเนี่ยนะคะทุกคน อ่ามีออนเซ็นเยอะนะคะ อ่า นะคะแบบเงียบสงบนะจะบอกให้แบบถ้าคนที่ชอบแบบเงียบสงบเนี่ยต้องมาเลยอ่ะทุกคนนะคะที่จังหวัดเงียตาเนอร์ นะนะเจ้า นะคะทุกคน นะคะ ค่ะแล้วก็จะมีร้านขนมปังนะคะ เห็นก็บอกว่าร้านขนมปังเนี่ยมีชื่อเสียงด้วยนะเห็นว่าเห็นว่าเอามีรายการทีวีมาถ่ายทำด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถามสักหน่อยนะจะถ่ายให้ทุกคนดูเนาะ เออ นี่แหละค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออนเซ็นหมดเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ เป็นเรียวกังเป็นที่พักนะคะ ทุกคน ตอนนี้เขาเปิดใช้บริการแล้วนะคะ ตอนช่วงโควิดเขาก็จะปิดกันเนาะ นะคะ เราก็ติดต่อเข้ามาพักอาศัยได้นะคะ อาหารการกินเขาก็คงมีให้พร้อมนั่นแหละ แล้วก็จะมีที่อาบออนเซ็นเนาะทุกคนมันก็เงียบสงบดีนะคะแน่ได้ยินเสียงแม่น้ำไหม ไหลเย็นสบายเลยแหละนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะขอถ่ายข้างในหน่อยนะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ
ตกลงเขาให้เราถ่ายอะทุกคน จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ที่เราจะได้ถ่ายอะไรอย่างนี้ ทุกคนร้านขนมปังนี่นะเขามีชื่อเสียงมากอะทุกคนเห็น เออเขาว่าออกรายการทีวีทีวีอะไรอย่างเงี้ย เออนะแล้วก็จะ มาหาซื้อนะคะ ว่าขนมปังเออก็น่ากินจริง ๆอะทุกคนเห็นไหม เออเนาะเดี๋ยวเราจะซื้อ เนี่ย จริง ๆแล้วนะคะเขามีทุกอย่างเลยอะทุกคนอะ เออ ขนมปังนะคะ มีหลากหลายชนิดเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมค่ะ ดูป้ายทุกคนทุกคนทุกคนดูป้ายนะคะ อ๋อ อ๋อโอ้ยซีโซเดส <laughs> โอ้น่ากินมากค่ะทุกคนเอ้ยนี่อะไรอ่ะโอ้น่ากินมากเลยこっちは
五頭山、五頭山だから五つの山。
อ๋อですかอ๋อ
全部あんこが違う種類。
อ๋อเขาบอกว่ามีห้ารสชาตินะคะ ข้างในนะจะมีไส้ห้าห้าชนิดนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะ ตัวนี้แหละค่ะ เราจะซื้อเลยนะคะこれいくらですか
えっと、
โอ้อุ่นๆร้อนๆเลยอ่ะทุกคน
ななひゃくさんじゅうよえん。
ใช่ ค่ะโอ้อุ่นๆร้อนๆเลยอ่ะทุกคน เนี่ย เออทำใหม่ๆสดๆเลย เออเออあったかいですね
柔らかいですね。
เออ 柔らかいสินิ่มมากค่ะทุกคน ขนมปังร้านนี้ไม่น่าไม่น่าเขาถึงมาถ่ายทำกันนะคะ ร้านเล็กๆนะคะ ทุกคน เนี่ยร้านเล็กๆนะคะ ทุกคนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะซื้ออะไรไปมั่งคะあとは何か紹介ありますか美味しいところ
これは全部温泉のお湯で作ってます。
อ๋อเขาบอกว่าตรงเนี้ยเขาใช้น้ำออนเซ็นนะคะ น้ำที่ใสสะอาดมากเนี่ย เอามาทำเป็นขนมปังนะคะ ทุกคนอ๋อそうですかはいはいはいありがとうございますเออค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกซื้อนะคะ ทุกคนเราจะเลือกซื้อแล้วเราก็เออ อ่ามีอะไรมั่งอะไรอย่างนี้เราจะนะ นะคะ เรา จะเลือกซื้อ
今の季節だけ桜あん。
อะ อะไรนะเออ
春だから桜あん、桜の花がたくさん。
อ๋อ เออเออตอนนี้หน้าซากุระจะบานนะคะ นี่นะคะ ขนมปังอ่านานาไมนั่นตะแก
桜あんパン。
อ๋อซากุระอังปังนะคะ ทุกคนซากุระอังปังนะคะ เนี่ย
中が桜あん
เออ อ๋อข้างในน่าจะเป็นอ่าดอกซากุระนะคะอ๋อไส้ซากุระอ๋อ
で、柔らかい求肥ってわかります？
อ๋อ
お餅の柔らかいのが入ってます。
อ๋อเขาบอกว่าเอ่อนิ่มมากอร่อยมากค่ะ ทุกคนอันนี้เราเอาไปสองอันเลย เออนี่เราเอาไปสองเอาไปสองอันเลยทุกคนนะอันนี้เราก็คืนไปเนาะนี่เรากินบ่อยละนะเออแล้วเดี๋ยวเราจะซื้ออะไรไปมั่ง
そこはフランスパンの生地でできてますね。
เอา อ๋ออ๋อเขาเรียกว่า フランスเนี่ยอันนี้นี้เป็นแบบสไตล์
硬い。
ฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเราก็จะเอาสไตล์แบบเนี้ยเนาะนี่นะคะทุกคนこっちも美味しそうですね
それはくるみと雑穀の生地の中に
うん
メープルシロップにつけたレーズンとイチジクが巻き込んでます。
อ๋อ そうですか
ドライフルーツ。
อืมเออเขาก็บอกชื่อให้เรานะคะแต่รู้สึกว่าอ่าแปลเป็นภาษาไทยนี่ก็รู้รู้สึกจะยุ่งยากนะคะทุกคน <laughs> เอางี้เอาง่ายๆอย่างนี้นะคะเราไม่แปลแล้วนะเออก็มีหลายไส้หลายชนิดเนาะเราจะซื้อทั้งหมดทั้งมวลเท่านี้นะคะทุกคนอ่าค่ะเดี๋ยวเราจะออกไปอีกถ้าเราเจออะไรดีๆเราจะถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนนะจ๊ะคอยติดตามชมค่ะ
เราตอนนี้เรากำลังจะ
ไออ่า ต้องการที่แบบว่าเอ่อ ให้เขาอธิบายให้ว่าขนมปังเนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะあちょっと説明お願いします。
このパンは
はい。
全部温泉のお湯で作ってます。
はい。
で、天然酵母も温泉のお湯で
はい。はい。
作ってますので、
おー。
日本では珍しい。
อ๋อ
ここだけしかないパンです。
อ๋อはいเขาบอกว่าเอ่อขนมปังทุกอย่างใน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 ร้านเนี่ยนะคะทำมาจากอ่าน้ำอ่าน้ำบ่อน้ำร้อนเนาะพูดง่ายๆออนเซ็นที่นี่เลยนะคะอ่าเขาบอกอย่างนี้นะคะเขาอธิบายตามนี้นะคะทุกคนโอเคค่ะ
ค่ะทุกคนหลังจากที่เราลงจากเขามาแล้วนะคะ
นะคะ
ไปซื้อผักไปดูออนเซ็นไปร้านขนมปังมานะคะ แล้วเราก็เลยแวะมาทานร้านอ่าอาหารขาประจำของเราเนี่ยนะคะ ร้านอ่า อาหารจีนนะคะ นะคะ เราก็ชอบมาทานที่นี่อะค่ะ ทุกคนเพราะมันขาประจำเราเนาะ <laughs> ไปดูข้างในนะคะทุกคน ค่ะทุกคนเราจะนั่งทานตรงนี้เนาะอ่า ข้างในก็ โอเคนะคะทุกคน <laughs> นะอ่า โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะเราก็สั่งอาหารของเรามาแล้วนะคะ คือข้าวไก่ทอดเนาะทุกคนเนาะดูนี่ค่ะ ค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปพาไป ซื้อผัก ดูออนเซ็นซื้อขนมปังหลายๆมาหลายๆที่หลายๆแห่งนะคะทุกคนนะคะตอนนี้เราก็แวะกินข้าวเนาะทานข้าวเนาะเราขอตัวทานข้าวก่อนนะคะคลิปวิดีโอนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้เราหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ